ความคืบหน้าในกรณีที่มีมิจฉาชีพนะครับหรือกระบวนการในการดูดเงินนะครับของพี่น้องประชาชนจากบัญชี โดยเฉพาะกับบุคคลที่ผูกบัญชีไว้กับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตต่างๆนานาที่เงินเนี่ยค่อยๆถูกหักไปทีละ30 บาท 40 บาท รวมๆแล้วหลายครั้งทีๆเนี่ยบางคนก็เป็นร้อยเป็นพันหรือถึงขั้นหลักหมื่นนะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยมาจากทางตำรวจแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการเงินนะครับสมาคมธนาคารแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยความเสียหายมูลค่าถึง100 ล้านบาทนะครับแล้วก็โดนกันหลายคนหลายธนาคารนะครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบ.ตร.นะครับเปิดเผยว่า ภายหลังจากที่มีการประชุมกับทางธนาคารทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็มีการได้ข้อสรุปกันว่าจะมีการรับเป็นผู้เสียหายในคดีดังกล่าวเองนะครับธนาคาร ทั้งประเทศจะรับในเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้เสียหายโดยหมายความว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปแจ้งความแล้วนะครับไม่ต้องไปแจ้งความแล้วธนาคารจะจัดการทุกอย่างให้เองไม่ต้องเสียเวลาไปแจ้งความที่โรงพักหรือสถานีตำรวจนะครับเนี่ยครับธนาคารจะรับเป็นผู้เสียหายในคดีดังกล่าวโดยที่ประชาชนไม่ต้องไปแจ้งความกับสถานีตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับส่วนเงินที่สูญหายออกจากบัญชีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ยนะครับทางธนาคารเนี่ยเจ้าของ บัญชีเนี่ยจะชดใช้เงินคืนให้กับลูกค้าภายใน5วันทำการนะครับหมายความว่าถ้าคุณมีปัญหาหรือว่าบัญชีคุณโดนดูดเงินไปเนี่ยหรือว่าเงินคุณโดนเคสที่ออกข่าวคล้ายๆกันเนี่ยโดนเหมือนกันเนี่ยติดต่อไปที่ธนาคารเจ้าของผู้ออกบัตรนะครับแล้วก็เนี่ยครับเขาจะรับเรื่องแล้วก็ดำเนินการให้ภายใน5วันทำการหลังจากที่คุณนับตั้งแต่วันที่คุณติดต่อไปนะครับ เนี่ยครับโดยมีการเปิดเผยออกมาว่าจะมีการตั้งผู้ประสานงานของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลในการสืบสวนสอบสวนและมีการนำเงินเนี่ยมาคืนให้กับผู้เสียหายหรือทางธนาคาร ตัดขั้นตอนและระยะเวลาในการทำเรื่องของแต่ละฝ่ายลงครับเพื่อให้สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายและอายัดบัญชีได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งจากข้อมูลสมาคมธนาคารไทยพบว่าขณะนี้เนี่ยมีบัตรเครดิตที่ถูกล้วงข้อมูลไปแล้วกว่า 5,700 ใบนะครับแบ่งเป็นเดบิต 4,800 ใบ รวมมูลค่าความเสียหาย100 กว่าล้านบาทโอ้โหเสียหายอย่างมากนะครับมูลค่าความเสียหายกรณีการถูกล้วงเงินล้วงข้อมูลในบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยนะครับขณะที่ตัวแทนของสมาคมธนาคารไทยและสถาบันการเงินต่างๆเปิดเผยครับว่าขณะนี้ทุกธนาคารทั้งประเทศเนี่ยทราบข้อมูลแล้วนะครับว่ามีลูกค้าหรือบัญชีที่ถูกก่อเหตุกี่รายโดยแต่ละธนาคารจะมีระบบในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวและการใช้จ่ายจากบัญชีครับและบัตรเครดิตบัตรเดบิตต่างๆว่าเข้าข่ายลักษณะรูปแบบที่ธนาคารจับตามองอยู่ถูกโอนเงินไปยังบัญชีหรือผู้ให้บริการรายเดียวกับที่ธนาคารจับตามอง ทั้งนี้หากลูกค้ารายใดพบว่าบัญชีธนาคารมีการใช้จ่ายในบัตรเครดิตบัตรเดบิตผิดปกติแต่ไม่ได้รับการติดต่อคืนเงินจากธนาคารเนี่ยครับสามารถแจ้งไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีได้ทันทีนะครับเพื่อให้ธนาคารตรวจสอบหากพบว่าเป็นความผิดพลาดจากกรณีดังกล่าวธนาคารจะรีบคืนเงินให้ใน5วันเหมือนกันเหมือนกับลูกค้ากลุ่มแรกนะครับโดยไม่ต้องเข้าแจ้งความกับตำรวจเช่นกันจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มคนร้ายอาศัยช่องว่างในการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของธนาคารในการขโมยข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าและข้อมูลบัตรเครดิตบัตรเดบิตไปใช้จ่ายหรือโยกย้ายเงินไปยังบัญชีอื่นๆนะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวก็ยืนยันว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่สามารถจะเจาะระบบของธนาคารต่างๆได้ แต่คนร้ายใช้วิธีการล้วงข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าหรือข้อมูลบนบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ โดยใช้ 5 รูปแบบอาทิการขโมยเลขที่บัตรวันหมดอายุของบัตรนะครับ แล้วก็เลขความปลอดภัย 3 หลักที่อยู่ด้านหลังบัตร โดยรูปแบบของกลุ่มคนร้ายมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือธนาคารทั้งประเทศเนี่ยต้องร่วมกันหาวิธีในการป้องกันและก็รับมือไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้อีก โดยต้องไม่กระทบต่อความสะดวกในการใช้บริการของประชาชนนะครับ โดยทางปปงเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะครับ จากนี้จะนำข้อมูลสถาบันการเงินเนี่ยที่ถูกก่อเหตุมาตรวจสอบว่าปลายทางของเงินจำนวนดังกล่าวตกไปอยู่ในบัญชี หรือผู้ให้บริการรายใดบ้าง ไม่ว่าจะอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศจะดำเนินการอายัดหรือนำเงินกลับมาคืนให้กับทางธนาคาร ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายได้มากที่สุดนะครับ แม้ว่าเงินดังกล่าวเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังต่างประเทศ ทางปปงก็ยืนยันว่ามีเครือข่ายหน่วยงานในต่างประเทศที่สามารถติดต่อประสานงานนำเงินกลับมาคืนได้นะครับโหนี่ก็เสียหายกันกว่า100 ล้านนะครับ ก็ต้องใครโดนก็ติดต่อธนาคารนะครับ ไม่ต้องไปแจ้งความแล้วนะครับ ก็รอภายใน 5 วันทำการเขายืนยันว่าจะเร่งทยอยคืนเงินให้กับผู้เสียหายทั้งหมดครับข่าวไวไทยนิวส์ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ